สวัสดีค่ะ ก็ ถึงช่อง อะไรนะ เขาตะโกกันแล้วค่ะ เดี๋ยว ขอลงรถ นิดนึง ตอนนี้ก็ นี่ค่ะ อยู่ที่ทางลงเขาตะโก และบางคันก็ จอดนอนหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แล้วเราล่ะ เราจอดทำอะไร เดี๋ยวเราจะ อันนี้ก็ ตั้งแต่ขับมานะคะ ยังไม่ได้ ดึงผ้า เดี๋ยวเราจะ ดึงผ้าแล้วก็เช็ครถนะคะ ดูรถสักหน่อย ว่า มัน หลวมไหมมันอะไรไหมก็ใส่ไม้สับนะคะ ประมาณนั้น นี่คันอื่นก็จอดจอดจอดบางคันก็นอนนะคะ แล้วเนี่ยจอดทำอะไร อ๋อ รัดผ้าใบ ตรวจเดี๋ยวจะ ลงเขาแล้วค่ะ เราจะลงเขานะคะ ก็จอด ดูนิดนึง ดึงผ้า เพราะบางทีไม้สับสูงสูงเนินเนินแล้วขับขับไปมันก็แบบกระแทกยุบยุบยุบลงผ้ามันก็หลวมเนาะ นั่นแหละ ประมาณนี้เราก็จอดตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจอดเช็ค ผ้าเช็คอะไรหน่อย ประมาณนั้น ตัวแม่ตัวลูก ดึงผ้ากันก่อนนะคะ ดึงผ้ากันก่อน สายบรรทุกค่ะ ใช้ชีวิต อยู่กับรถนะคะ นี่อะไร นี่ขนวัว คันนั้นขนวัวนะ สายบรรทุกก็ขนวัว ขนหลายอย่างค่ะ มีหลายอย่างก็นี่ค่ะ สู้กันไปวิ่งกันไปค่ะ เลือกแล้วก็ต้องสู้ค่ะ สายนี้ ในเมื่อเลือกเดินสายนี้แล้วก็ต้องสู้นะคะ สู้กันต่อไปนะคะ คน เช็คยางสักหน่อย อย่างคนที่ มันเป็นธรรมดาเนาะคนเราอ่ะก็อยากไต่เต้านะคะ จากที่เคยเป็นลูกน้อง ก็อยากเป็นเถ้าแก่เป็นธุรกิจส่วนตัวเป็นอะไรของตัวเองเพื่อที่จะแบบว่า ไม่ต้องการให้ใครมา มาด่ามาว่าอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นเรื่องปกติค่ะ มันเป็นเรื่องปกติของคนเราทุกคนอยู่แล้วเนาะมันก็ ประมาณนั้น เราก็อยากไต่เต้า อยากขยับขยายกิจการ อยากเติบโตนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาต่อยอดกันไปนะคะ อันนี้ก็ เช่นกัน กว่าช่างเอี๋ยวจะมาขนาดนี้นะคะ กว่าสาวเอจะตัดสินใจนะคะ ก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะคะ มันก็มีจุดวิกฤตจุดผันเปลี่ยนนะคะ ของชีวิตว่าทำไมถึงได้มาอยู่จุดนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนมันมีเหตุผลค่ะ มันมีเหตุผลมันมีอะไรที่แตกต่างกันเนาะไม่เหมือนกัน มันมีอยู่ที่ความชอบด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบสายนี้ บางคนก็ชอบสายนี้นะคะ มันก็แล้วแต่นะคะ ว่ากันไป ก็ในเมื่อเราเลือกที่จะเดินสายนี้แล้วเราก็ต้องสู้ค่ะ ไม่ว่าอาชีพไหนเหนื่อยเหมือนกันทุกอาชีพค่ะ สู้เหมือนกันสู้กันไปค่ะ สู้กันไป เลือกแล้วก็ต้องสู้ค่ะ ก็ สู้ๆกันไป ส่วนนี้ก็ ค่างวดนะคะ ก็จะสูงอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เป็นธรรมดาค่ะ บางครั้งแต่ละเดือนก็อาจจะหมุนคล่องบ้างงานค่าเที่ยวค่าอะไร อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าการที่เราเป็นเถ้าแก่แล้ว ถ้าเรามีลูกน้อง ถ้าลูกน้องเข้าใจกันคุยกันก็โอเคนะ
อัดบอย
แต่ถ้า ลูกน้องไม่เข้าใจอย่างนี้เนาะเนี่ยประมาณเนี้ยมันก็หลายอย่างมันก็อยู่ที่จะพูดจะคุยกันได้ บางครั้งแล้วบางทีการที่ไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเอง แล้วไปฟังจากคนอื่นนะคะ ว่าคนนั้นอย่างนี้คนนี้อย่างนั้นอันนี้ไม่จ่ายอันนั้นจ่ายไม่จ่ายอะไรยังไงก็ ต้องลองสัมผัสเองบ้างบางทีต้องลองรู้อย่าฟังหูไว้หูค่ะ ฟังหูไว้หู ไม่ใช่ฟังทั้งสองหูแล้วก็แบบเชื่อซะหมดมันต้องมีสัมผัสกันบ้างต้องศึกษากันเนาะถึงจะรู้ถึงจะเข้าใจ และอย่าง เนี่ยการเป็นเถ้าแก่ถึงรอบมา ไหนจะ มันก็มีการสึกหรอเนาะมันไม่ใช่ว่าขับเที่ยวนึงมันจะได้เหลือเยอะนะคะ งานแต่ละงานมันก็ไม่ได้เหลือมันก็มีคละเคล้ากันไปนะคะ ช่วงราคาขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ใครที่ไม่ได้อยู่สายนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะ
ช่วงนี้ยังรับรถร่วมอยู่นะครับ
ส่วนใครที่อยู่ในวงการนี้ก็อาจจะเข้าใจนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ว่า
อาบน้ำเลยวะ
พอเสร็จครบระยะนี้มันก็ต้องมีการถ่ายน้ำมันเครื่องค่าอะไรแบบเราวิ่งมาเที่ยวเที่ยวเราเหลือจากนี่นี่มาเราก็เหมือนผสมไว้เก็บไว้ เพราะว่าเราก็ต้อง มีค่าสึกหรอ เดี๋ยวก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวก็ยาง เดี๋ยวก็นู่น เดี๋ยวก็นี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ตามระยะเวลาตามของมันไป บางครั้งก็อาจจะเกิด ก่อนระยะเวลาด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ เหมือนยางรงยางรั่วอะไรก็ว่ากันไปมันมีหลายอย่างค่ะก็ต้องบางทีลูกน้องก็ต้องเข้าใจ คุยกันง่ายก็ดีไปนะคะเขาเท่าลูกน้องเถ้าแก่ก็ได้ นี่ก็ รถร่วมนะคะที่รับอยู่สุวรรณภูมินะคะก็ยังรับเหมือนเดิมนะคะใครจะเข้าไปวิ่งนะคะรถร่วม ไม้สับนะคะลง ก็อาจจะมีการโยกนะคะติดคิวนะคะลงที่ ฮาร์เบอร์ หรือบางทีก็อาจจะลง ฮาร์เบอร์เต็มก็อาจจะโยกไป Y11 อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะคะแล้วแต่สถานการณ์เนาะก็ค่ะมีติดคิวบางช่วงไม่ติดคิวไปถึงก็ได้ลงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางช่วงก็ติดคิวนะคะใครสนใจนะคะอยากจะมาวิ่งรถร่วมด้วยนะคะเห็นก็ได้นะคะทักเข้ามาสอบถามได้ค่ะก็เข้าไปนะคะ มาร่วมวิ่งกับเราได้นะคะใครที่มีงานมาทางภาคอีสาน แล้วยังไม่มีงานขึ้นไปอยากจะมาวิ่งกับ รถช่างเอียวก็มาได้นะคะทักกันเข้ามาได้ค่ะสอบถามกันเข้ามาได้ ไม่หวงค่ะไม่หวงงานนะคะก็วิ่งได้ค่ะรับร่วมมีขึ้นทุกวันค่ะขึ้นทุกวัน ตอนนี้ราคาก็ยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่ได้ปรับนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามกันค่ะหนูเคาะปกปกปก เคาะยางเคาะยาง
อ้าว ตายไปแล้วหน้าที่ ตายในหน้าที่
เนี่ยบางคันก็จอดอาบน้ำ ซื้อพวงมาลัยนะคะห้องน้ำก่อนที่จะลงเขานะคะเขาตะโกก็ เป็นระยะสั้นๆเนาะไม่เหมือนเขาปักนะคะเขาปักนี่จะยาวหน่อยขึ้นลงก็จะยาวหน่อยแต่อันนี้ก็เป็นช่วงระยะสั้นๆแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังค่ะระมัดระวังด้วยนะคะ ลงเขานะคะลงเขาขึ้นเขาก็รถหนักเนาะ จะว่ารถหนักรถเบาก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันค่ะก็ใช้ความระมัดระวังกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะสู้ๆกันไป เช่นกันนะคะเราก็เช่นกันค่ะให้กำลังใจตัวเองสู้ๆทุกวันเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสู้ค่ะวิ่งอยู่ไม่หยุดไม่หย่อน <laughs> งานนู้นบ้างงานนี้บ้างกระโดดงานนี้บ้างนะคะนี่แหละเป็นเถ้าแก่นี่ยิ่งเหนื่อยกว่าเดิมค่ะแล้วเขาบอกว่าอยากมาเป็นเถ้าแก่นะคะโดยที่แบบว่าคิดว่าจะไม่เหนื่อยจริงๆถ้าเป็นเถ้าแก่นี่เหนื่อยกว่าเดิมอีก เนี่ยนี่แหละเถ้าแก่ แล้วพอ เนาะเราวิ่งเองเราก็ อย่างว่าแหละมันก็ต้องแยกเป็นธรรมดา ตรวจต้องเช็คต้องดู คนไหนที่ เป็นเถ้าแก่แล้วแต่ว่าเคยผ่านการเป็นลูกน้องมาด้วยการขับบรรทุกก็จะรู้เนาะว่างานแบบไหนแบบไหน แต่ถ้าคนที่ขึ้นมาเป็นเถ้าแก่โดยที่ไม่เคยเป็นไม่เคยขับเงี้ยมันก็อย่างว่าแหละ มันก็ต้องใช้เวลาค่ะศึกษากันไป อาจจะแบบมาด้วยใจรักไง ใจรักอยากจะมาเป็นเถ้าแก่แต่ว่าฉันไม่เคยนะอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ต้องศึกษากันไป เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวก็คล่องค่ะ มาอีกเรื่อยๆนะคะ นี่ก็ ไปเรื่อยๆ ก็จะลงเขากัน เราก็จะลงเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจอดเช็คสภาพยางจอดผ้าใบสักหน่อยนึงนะคะ ประมาณนี้ นี่ก็ เรียบร้อย เนาะ ก็ ยังไงก็เจอกันตรงไหนก็ทักทายกันได้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจนะคะให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่เป็นกำลังใจติดตามกดไลค์กดแชร์ เข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ดูมีก๊อกน้ำส่วนตัวนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องเดินไปห้องน้ำอันนี้ก็ใครสนใจอยากจะไปทำตามก็ได้นะคะ มีก๊อกน้ำส่วนตัวนะคะ แบบนี้เสร็จก็เนี่ยล้างตรงนี้เลย แล้วก็ เวลานี้ก็เติมน้ำเอาเนาะเติมน้ำเพื่อไว้ใช้ เพราะบางที่แบบว่าอย่างว่าแหละ
ไม่เติมก็ได้น้ำแอร์ไหล
มันเดินไปห้องน้ำบางครั้งมันก็ไกลคือไม่ได้อยากเดินไปห้องน้ำไงก็คือจะใช้ล้างแค่อะไรประมาณเนี้ยก็มีแบบน้ำ ไว้ใช้ก็โอเคนะคะ นี่ ไป โน่ล้าง อ่ะ ก็ไปค่ะ FC เราก็จะเดินทาง กันต่อนะคะ ลงเขา ช่องตะโกนะคะ เนี่ย ไป เราก็จะเดินทางลงเขา นี่ก็พักลงมายืดเส้นยืดสายนะคะ มาดึงพงดึงผ้ามาเคาะยงเคาะยางนะคะ มาตู่ก็ ประมาณนั้นเลยค่ะ FC ก็ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เจอตรงไหนทักทายนะคะ โบกมือสามชาแต๊ดๆนะคะ เจอกัน
อะไรเต็ด
ไป ขึ้นรถ ไปเลย ยืดแข้งยืดขาก่อนไป กระโดดตบ
ไม่มาเพราะ
อ่ะ
ไปลงไหนวะ
ไปโอเคค่ะ FC เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย